Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ จริงๆแล้วกล่าวว่าจะหยุดก่อนนะครับ หลังปีใหม่ค่อยมาตกใหม่นะครับ พอดีวันนี้มีเวลาประมาณครึ่งวันนะครับ ก็เลยลองเอาเหยื่อสูตรของนายเยสจินเยอร์สูตรหนึ่งมา test อีกรอบหนึ่งนะครับกับ เบ็ดทั้งหมดแปดคันนะครับผม เรามาลุ้นกันว่าจะพอมีตัวกินหรือเปล่านะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับหลังจากนี้วันที่ยี่สิบห้าก็จะ ไปตกปลา อ่างเก็บน้ำแถวเชียงรายนะครับ ดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ น่าจะมีหมายดีๆอยู่นะครับผมคอยติดตาม รับชมนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวไปสักกี่ตัวนะครับผมคอยติดตามรับชมครับตอนนี้ลงได้สักพักแล้วนะครับ ค่อนข้างเงียบเหมือนกันนะครับนู่นแหละบ่ายสามนู่นแหละครับ ถึงจะกินอีกทีนะครับตอนนี้แถวแทงน้ำก็มีนานะนักตกปลานะครับ ใต้ต้นไม้นะครับ ครั้งแรกว่าจะลงตรงนั้นนะครับ พอดีไม่มีที่ลงว่าจะตกชิงหลิวสักหน่อยนะครับ พอดีคนเต็มก็เลยลงหน้าดินไปครับผมวันนี้ทั้งหมดแปดคันนะครับผม กับปลาปลาปลวกแดงระยองนะครับผม หมายสวยๆครับหมายบ้านๆนะครับหมายกึ่งธรรมชาตินะครับผม เป็นบ่อปิดเป็นปลาปลาของอบตปลวกแดงระยองนะครับนะท่านไหนสนใจนะครับ มาลองเทส เหยื่อตกปลาได้นะครับ ปลาก็กินเป็นบางวันครับ มากบ้างน้อยบ้างช่วงนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่นะครับ แปลกๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมไปดูครับผม ตัวแรกครับตัวแรก ครับผม โอ้ไม่อยู่ครับผม ติดเกล็ดเข้ามาเลยครับ มีดึงครับมีดึงครับ
Wow.
Okay.
ครับผมสวัสดีครับสำหรับนักตกปลาทุกๆท่านครับ วันนี้มาพบกับsomchat Fishing Thailand นะครับ นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับวันนี้ลงเหยื่อไปทั้งหมดแปดคันนะครับผมโอ้โหวันนี้ค่อนข้างเงียบมากครับเพิ่งได้ปลาไปสามตัวนะครับผมอันนี้ลงชุดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับวันนี้เหมือนว่าเขาจะลงคอลีนนะครับผมปลาเลยไม่ค่อยกินนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกับsomchat Fishing Thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผม วันนี้มาเล่นๆครับพอมีเวลา สี่ห้า ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับผมคอยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อืมไอ้นี่กัน เต้ สวัสดี
โอ้สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ทีมงานนั่งร้านจวดนี่นะโอ้โหได้ปลาตัวสวยด้วยครับผมวันนี้โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดวันนี้โอ้น้องมอสก็มาด้วยครับ
ครับ
สงสัยจะมีลู่ทางไปไหนหรือเปล่าครับผมวันนี้ โอ้โหคนรูปหล่อครับผม
สามหมื่น เอาครับ
มีมาหยอกครับผมช่วงเย็นๆครับ ใกล้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับผมจะกินก็กินนะครับวันนี้ วันนี้ถือว่ากินยากมากๆเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับกับเหยื่อตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับมีเหยื่อไทยแลนด์สูตรหนึ่งครับผมวันนี้ลงเหยื่อไปแปดคันได้ปลาไปสามตัวนะครับผม มาท้ายๆเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีแค่ตอดๆนะครับไม่ดึงนะครับผมสงสัยต้องทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับsomchat Fishing Thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกที่ อ่าง เก็บน้ำที่เชียงรายนะครับผม